การไดคัตอีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการทำ Alpha นั่นเองนะครับ วิธีการทำ Alpha dicut นะครับ ผมอยากให้คุณไปที่รูปปลาตัวนี้นะครับ รูปปลาตัวนี้นะครับ ผมไปคลิกนะครับ แล้วก็ Open เข้ามา วิธีการไดคัตนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ หนึ่ง ที่เราเลือก Object Selection Tool หรือวิธีการไดคัตแบบ Channel นะครับ มันก็จะไดคัต Object ที่เป็น Outline แบบ ที ๆ นะครับ แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยเราจะต้องมาไดคัตอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการทำ Alpha dicut นะครับ วิธีการ Alpha dicut นะครับ คุณจะเห็นว่าเวลาคุณไดคัตพวกเอ่อ Object ที่มันเป็นม่านแบบนี้นะครับ มันจะมีความโปร่งแสงของมันอยู่นะฮะ หรือม่านหรือเป็นเงากระจกหรือเป็นแว่นตาพวกนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าตามขอบของตัวปลาตรงนี้มันจะมีความโปร่งแสงอยู่คล้ายๆพวกม่านถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยไอ้โปร่งแสงแบบนี้เนี่ยมันไดคัตอย่างไรล่ะ ที่จะทำให้ตัวปลาเนี่ยมันโปร่งแสงไปด้วย คือมันไม่ได้หมายความว่าคุณไดคัตไปแล้วมันออกมาแบบเป็นตัวตัวแบบนี้เสร็จแล้วไอ้ที่มันโปร่งแสงอยู่ก็กลายเป็นสีดำทึบๆเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจุดที่มันต้องโปร่งแสงนะครับ มันก็จะต้องโปร่งแสงนั่นคือวิธีการไดคัตที่ถูกต้องนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันทำอย่างไรล่ะนะครับ ที่จะไดคัตแล้วไอ้เจ้าครีบปลาหรือหางปลาตรงนี้มันจะกลายเป็นโปร่งแสงไปด้วยนะครับ มีวิธีการเดียวนะครับที่ทำได้นั่นก็คือการทำ Alpha Channel นะครับ วิธีการทำ Alpha Channel นะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะ ให้คุณมาที่ Layer นะครับ แล้วคุณก็กด Ctrl J นะครับ เมื่อกด Ctrl J นะครับ คุณจะ Duplicate ภาพออกมา หนึ่ง ภาพนะครับ ตอนนี้คุณมีภาพนี้ซ้อนกันอยู่ สอง ภาพนั่นเองนะครับ ภาพที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะไปทำการไปใช้ Adjustment นะครับ แล้วก็ไปทำการคลิกเลือก Black and White นะครับ ให้เป็นขาวดำแบบนี้ พอเลือกเป็น Black and White ให้เป็นขาวดำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปปรับอีกนะครับ ก็คือไปปรับให้เป็นไปปรับ Level นะครับที่ Adjustment ที่ Level นี้นะครับ ผมก็จะปรับในส่วนใดที่เราต้องการจะเอาไว้นะครับ ก็ให้เราปรับเป็นสีขาวเอาไว้แบบนี้นะครับ อ่า ปรับเอาไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนใดก็ตามนะครับ ที่มันเป็นสีเทาๆ หรือที่มันเทาแล้วก็คล้อยมาดำตรงนี้นะครับ มันจะถูกค่อยๆคัดนะครับ โปร่งแสงออกไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนก็ตามที่คุณต้องการจะเอาตัวปลาหรือตัว Object เอาไว้คมๆเนี่ย ก็ไปทำให้มันเป็นสีขาวซะก่อนนะครับ โอเค ผมปรับค่าประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จับลากนะครับ adjustment ของผมทั้งสอง ผมก็จับลาก adjustment ของผมทั้งสองตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น level adjust หรือว่า black and white นะครับ จับลากเข้าไปปล่อยไว้ที่ตัว background layer ที่หนึ่งนะครับ ด้านบนนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง rasterize นะครับ โอเค เพื่อสร้างให้ตัวภาพ layer ด้านบนเนี่ยมันเป็นขาวดำกึ่งอัลฟานั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะไประบายสีขาวนะครับ ในส่วนด้านในของตัวปลาที่ผมไม่อยากให้โปร่งแสง ตรงไหนก็ตามที่เราไม่อยากให้โปร่งแสงนะครับ เราไประบายสีที่เป็นสีขาวทับไปได้เลย ผมไปที่ brush นะครับ แล้วก็ไปเลือกสีขาวนะครับ แล้วก็ระบายลงไปได้เลยแบบนี้นะครับ ตรง brush เราอาจจะเอาคมหรือ brush ไม่คมก็ได้แล้วแต่จะไปปรับนะครับ แต่อันนี้ผมจะเอาคมๆไว้ก่อนเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าผมเอา brush คมๆระบายไปได้เลย คือส่วนที่เราระบายเนี่ยคือส่วนที่เราไม่ต้องการให้มันโปร่งแสงนั่นเองนะครับ แต่ส่วนที่เป็นครีบของตัวปลาเนี่ยผมก็จะ ให้มันโปร่งแสงเอาไว้ก่อน อ่าแบบนี้นะครับ ปลาตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงไหนก็ตามที่ผมต้องการจะเอาไว้นะครับ ผมก็จะให้ มันเป็นลักษณะทึบๆแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะ ถ้ามีเวลานะครับก็ไปเกลาๆให้มันเนียนกว่าผมนะ อันนี้ผมก็ทำคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย Object ผมก็พร้อมที่จะไดคัตเอาไปทำ Alpha dicut แล้วนะครับ ผมก็คลิก layer ด้านบนที่เป็น Alpha Channel แล้วก็กด Shift นะครับ แล้วก็คลิก layer ที่เป็น layer แรกของเรา แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Rasterize to Mask นะครับ เมื่อเรากดคำสั่ง Rasterize to Mask นะครับ เราจะเห็นว่า ภาพปลาของเรานะครับ มันมีการถูกไดคัตแล้วก็ถูกมาร์กในลักษณะที่เป็น Alpha Channel เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าหางที่มันจะต้องโปร่งแสงนะครับ มันก็จะโปร่งแสงแล้วก็ใส สีดำที่เป็น background ในตอนแรกเนี่ย มันก็จะถูกคัดออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการไดคัตประเภทที่เป็นปลาหางนกยูง ประเภทที่เป็นผ้าม่าน หรือประเภทใดก็ตามที่มันเป็น background โปร่งแสงนะครับ เป็นพวกผ้าที่มันมองเห็น ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นผ้าบางๆนะครับ คุณสามารถที่จะเอาวิธีการไดคัตแบบใช้ Alpha Channel นี้นะครับ ไปไดคัตได้เลยนะครับ ใน Affinity by Canva ทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะครับ สนใจลงเรียนก็ทักทายขอรายละเอียดกันเข้ามาได้ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ จะสอนคุณในทุกๆ โหมดการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเวกเตอร์ การแต่งภาพ หรือการทำแมกกาซีน ลงคอร์สนี้คอร์สเดียว สามารถทำงานกราฟิกได้ทุกประเภทเลยนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆ ไปก่อนแล้วขอพระเจ้าอวยพรนะครับ